สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือข่าวจากแนวชายแดนที่ต้องจับตา วันนี้กองกำลังบูรพาได้โชว์ผลงานเข้มแข็ง รวบสองแก๊งใหญ่ลักลอบเข้าเมืองในวันเดียว แก๊งแรกน่าตกใจมากครับ เจ้าหน้าที่ไปเจอชาวไนจีเรีย สาม คน เดินข้ามแดนที่สระแก้ว พร้อมกับผู้นำพาชาวกัมพูชา ที่ได้ค่าจ้างแค่ยกกระเป๋า สามร้อย บาท แต่ชาวไนจีเรียกลับต้องจ่ายให้ขบวนการนี้คนละ สามหมื่นสองพัน บาท เพื่อที่จะมาขอความช่วยเหลือที่สถานทูตในไทย ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงลิบลิ่วเลยครับ อีกแก๊งหนึ่งเป็นแรงงานกัมพูชา สิบสาม คน ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเดินเท้าข้ามแดนเข้ามา เพราะหวังจะมาหางานทำในไทยจากปัญหาไม่มีงาน และไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในประเทศตัวเอง โดยจ่ายค่าเดินทางให้ขบวนการลักลอบคนละ ห้าพัน บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามแนวชายแดน และยังมีรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ชมคิดว่า อะไรคือต้นตอที่ทำให้คนต่างชาติ ยังคงเลือกเสี่ยงชีวิตเข้ามาในประเทศไทยแบบนี้ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวจากเราในครั้งหน้า